ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังดู PDSA ของอ้อมน้อยกรุ๊ปอยู่ ตอนนี้เขามีหกข้อแล้วนะ มาดูด้วยกันไหมล่ะ
จริงเหรอ ไหนขอดูด้วยดิ
สวมหมวกกันน็อกล็อกสายรัดคาง
อ่ะ ก่อนไปใส่หมวกด้วย
ไม่ใส่ เดี๋ยวผมเสียทรง
แต่มันเสี่ยงนะ
ก็ผมมันเสียทรง
จะใส่ไม่ใส่
อ่ะอ่ะใส่ก็ได้
Nice.
ไปกันเลย โอ้
ขี่แบบมีลิมิตชีวิตลดเสี่ยง
มาวัดกันสักตั้งไหมล่ะ
ขี่แบบมีลิมิต ชีวิตลดเสี่ยง ขับขี่ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเขตตัวเมืองและตามที่กฎหมายกำหนด
เปิดไฟก่อนเลี้ยวลดเฉี่ยวลดชน
ทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ซื้อรถไม่แถมไฟเลี้ยวมาหรือไง เปิดไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนเลน สามสิบ เมตร ไม่ตัดหน้าระยะประชิดเพื่อลดอุบัติเหตุ
ขี่ห่างสามวิทุกชีวิตอุ่นใจ
ทำไมขี่ช้าจังอ่ะ บิดไปเลย แซงไปเลย จี้ตูดไปเลย
รักษาระยะห่างคันหน้า สาม วินาที เพื่อเพิ่มระยะเบรก ลดอันตรายเสี่ยงชน
ดื่มไม่ขับไปกลับปลอดภัย
เฮ้ย นานๆมาเจอกันทีดื่มหน่อยดิวะเอ็ก
พอดีขี่รถมาไม่อยากเสี่ยงอะเพื่อน
โหป๊อตว่ะ
เออ อ่อนนี่หว่า
เออ
เออก็มันเสี่ยงอะ ดื่มไม่ขับไปกลับปลอดภัยนะครับ
ฝึกคิดขี่ฉลาดหมั่นคาดการอุบัติเหตุ
เฮ้ย เล่นอะไรอ่ะ เล่นด้วยดิ
นี่ไง ตอนนี้ Honda เขามีเว็บ เอ พี ที ไว้ฝึกคาดการณ์อุบัติเหตุด้วยนะ
หูยจริงดิ ไหนขอเล่นบ้างได้ไหมอ่ะ
การขับขี่ในทางร่วมทางแยกย่านชุมชน พ่อโต้งกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพื่อไปทำงาน ในขณะที่พ่อโต้งขี่มาถึงบริเวณปากซอยนั้น ในสถานการณ์นี้จุดไหนเป็นจุดเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด ลองคาดการณ์แล้วคลิกจุดที่คิดว่าใช่กันดู ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
อืม
รถทางเอกที่เลี้ยวซ้ายอาจกินเลนเข้ามา เป็นอันตรายต้องระวัง แต่ยังมีจุดที่ต้องระวังมากกว่านี้ ลองใหม่ครับ คนข้ามถนนที่ไม่ได้มองรถออกจากซอย อาจเป็นอันตรายต้องระวัง แต่ยังมีจุดที่ต้องระวังมากกว่านี้ ลองใหม่ครับ
อืม
ถูกต้องครับ รถทางเอกไม่ชะลอความเร็ว เพราะรถของตนอยู่บนทางเอก เป็นจุดเสี่ยงที่อาจเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุดครับ ผู้ขับขี่ควรหยุดรถหลังเส้นหยุดรถก่อนออกจากซอย เพื่อสังเกตให้แน่ใจว่ารถทางเอกว่างแล้วค่อยเลี้ยวออกจากซอย และรถทางเอกควรชะลอความเร็วเมื่อผ่านทางร่วมเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
หูยแนวคิดของเขาดีจริงๆเลยอ่ะสงสัยต้องเอาไปลองใช้บ้างแล้วแหละ
เห็นไหมล่ะเขาทำออกมาให้เข้าใจง่ายและเอาไปใช้ได้จริง เพื่อนๆก็อย่าลืม หก ข้อนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ สวมหมวกกันน็อก ล็อกสายรัดคาง เปิดไฟเลี้ยวก่อนเลี้ยว จำกัดความเร็ว ขี่ห่าง สาม วิ ดื่มไม่ขับ และฝึกคาดการณ์อุบัติเหตุ